แต่แดนแตนแตนแตน แตนแตนแตน หัวข้อในวันนี้ ใต้คำบรรยายเลยค่ะ ครูกายแก้วณรัชดา ก่อนที่เราจะไปดูดวงเวตาลกันนะคะเรามาถกกันดีกว่าว่าปัจจุบันนี้นะคะที่เป็นข่าวกันในช่วงสัปดาห์นี้แล้วกันนะคะที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องครูกายแก้ว ครูกายแก้วณรัชดานะที่อื่นเราจะไม่เอ่ยถึงเราจะไม่พูดถึงเราเอาที่ณรัชดา ที่เพิ่งมีพิธีบวงสรวงกันไปเมื่อวันที่13สิงหาที่ผ่านมานะคะ ว่าท่านเนี่ยเป็นเวตาลหรือบรมครูผู้เรืองเวทนะแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายแล้วเราจะมาส่องดวงกันแบบสดๆนะคะ ว่าทุกท่านเนี่ย มีเวตาลมีมุมมืดมีอะไรกันอย่างไรบ้างหรือเปล่า <laughs>